เลยแบ็คคอฟฟี่ก็ยังต้องตัว
เล่น แค่ไปทางไก่รูปไปถ่ายรูป
ไม่เอา
มาแล้วมาแล้ว เวลาเต้นกันไป นี่สวยสุดแล้ว มาตะโกนเด้อ
น้ำสูง สีสุด สวยครับค่ะ
รวยรวยปังปังครับขอบคุณครับ
สวยค่ะ แค่ว่า
มีที่จอดรถไหมคะจะไปพรุ่งนี้ที่จอดรถ
แต่พี่ ไม่บอก
อ่า ที่จอดรถเนี่ยนะ
มองจอดต้องพี่น้องหามองจอดเองเลย มองจอดให้เองเลยเด้อขอร้องเพราะว่า มันเป็นพื้นที่ยังซี่กับเข้าใจกันพี่น้องเนาะ ใครอยากมายังไงก็ดูแลตัวเองเลย
ไม่ใช่ร้านลับนะที่จอดรถลับ
เป็นร้านที่มีที่จอดรถน้อยที่สุดประเทศไทย
เป็นไงบอล
ซอยนี่มันก็หาที่จอดยากอยู่แล้ว
เป็นไงบอลแล้วสื่อที่ตรงถาม
แล้วก็เป็นแล้วก็หลายสิบเดี๋ยวเป็นเจ้า
เนี่ยมันเป็นอย่าง
เราว่า
ของปี
นี้มานานแล้ว
เป็นไงสื่อที่ตรงถามไปจอดรถ โดยตรง
เงี้ยฉัน
ตอนนี้กำลังเจิม
กำลังเจิมครับผม
พอดีเจิมเนี่ยแล้วก็เจิมเป็นต่ออีก
มาจากวัดเดียวกัน
ฮะ
ใครมาไม่ได้ มาจากวัดเดียวกัน
โอ้ย นอนยามไหน ว่านอนเลย
ผมหาไกล
เอา ลามึงเลย
กำลังเจิมนะ เพื่อเป็นสิริมงคลเปิดร้านใหม่
เห็นบ่
เฮงเฮงปังปังครับ
ยังไม่นอน
อีก20คือ ต้องมาใหม่แมันบอก20ไปเกิดนี่
มาเพิ่ม
ไหน ว่าจะให้เจ้าของบริหาร เอาไปให้ประกัน คุณใช้คุณได้ไหม
เรียก มันนั่งอยู่ข้างหลัง
แยกเกินพอ
ต้องปิดประตูไว้
แยกเกิน
ปิดประตูไว้ เฮงเฮงเฮงครับขอบคุณครับผม
ใครอยู่ตอนมานะพรุ่งนี้นะวันนี้อย่าเพิ่งวันนี้เพิ่งโผล่มานะวันนี้เปิดเด้มืออื่นเด้พี่น้อง
เปิดอยู่เปิดทดลองซื้อเทสที่กัน
เอาเค้กมากมือว่าแม่นบอก เค้กกับพรุ่งนี้หรอ
ได้แต่ว่ามันก็ไม่มีเค้กกินไงครับเปิดนี้มันไม่มีอะไรให้กินนะ
ที่จอดรถไม่มีเลยค่ะ
มึงยังไงชิม
มาพรุ่งนี้ดีกว่า
มืออื่นพอดี
ตึกสวยนึกว่าอยู่เมืองนอกคนว่า
วันนี้ขอเป็น ทีมงานอย่างเดียว
ยิ่งใหญ่มาก
มือนี่ก็จะมีทีมงานศิลปินตัวเกี่ยวเด้พี่น้อง
อ่า
ตัวเกี่ยวมาเบิดทุกคนในมือนี่เบิดทุกคนเบิดทุกคนทุกคนในค่าย
โอ้นาที มันมีคนไหม
ไม่มี
ไม่ใช่รถฟอร์ดไหม
เมียแซมนี่นะฮะ
ก็ว่าอยู่
เออ
แล้วคือบอลงมาก
ไปจังหวัดสตาร์รถเพื่อ
แล้วก็ลงมา
เรากำลังเคลียร์โทรศัพท์
ทุกคนไปนอนบ้านเนาะ คุ้มโทษอยู่ค่ะบนโทรศัพท์เนี่ยมันคุ้มโทษบอล
นอน
นอนนะ ก็เลยต้องฟัง
ใหญ่ลง
มือดี
ระวังค่ะ
แต่นั้นย้ำบอกก่อน พรุ่งนี้นะครับอย่าลืมนะครับค้าขายลำด้วยลำด้วยครับ
พรุ่งนี้10 โมงก็ต้องไป น้องซีเกมน้องอยู่ที่อะไรก็มาหมดเลยเนี่ยพวกนี้น่ะ
ดูบ้านเลขที่เนี่ยเบนมานะ
บ่มีบ่บอกอู้ไปเจ้าผู้เดียว รอผู้หันผู้เจ้าเอาไปแล้วโมเมนต์38บอสบอกไปเลย
ย่านพ่อออกครับผม
เอาไปแล้ว
พี่นามพวกมากกว่านี้พี่นามเท่าไหร่
เราอยู่จังหวัดอื่น เราไปอยู่
อื่นบ้านดิ
เราแบบจะมาก็มา
มาเลยเมื่อเรา
เปิด
มีสายชาร์จอยู่
เออ
เดี๋ยวได้ปลาให้ลงไหล เสียงกับรถไฟฟ้าเด้อ
เลย
ที่นักร้องไม่ยัง
บอกหมดแล้วที่เก็บไม่ทันแล้วที่เก็บคลิปให้หนูแล้ว
ที่เดินนักร้องอ่ะเป็นเรื่องเสีย
เท่าไหร่เบียนที่บ้านไหนเนี่ย
คนดู2,600ครับเฮงๆปังๆเหมือนเดิมครับ พรุ่งนี้มีกลุ่มปิดครับผมมือมีกลุ่มปิด
เขา
คุ้มแล้วหันนี่เขาจะดึงออก
เรียนนักเอา ยกสาธุ จังเด็ดยังจังเด็ด นกจังเด็ดด้วยเด็ดเอาลง
สวัสดีครับผมค้าขายรุ่งเรืองนะคะครับผมรวยเฮงปังดังครับบอส
เช้าที่ ฟินคาเฟ่
เจอมาเรียกก็ไส้ครับพี่น้อง
นี่เลย
มือนี้มือดีครับผม
ผู้บ่าวเสื้อลาย คนหล่อคุยบ้านฟินแลนด์
มีคนใส่บ่ใส่เสื้อ
เซ็ตเท้าเป็นก้อนขึ้นแม่ตกใจว่ามันเอาหนูมา
เป็น
เออใครอยู่บอลเรา ว่าเราเสือเราเสือขาวตัวมันดำ
ขาวอะไรมันขาวเป็นข้าวปี
ไม่งั้นเห็นบ่มันไม่คอนทราสต์ ต้องเป็นสีตัดกับ
ยอมรับก็เสือว่าใส่มาผิดนะ
ไม่ผมตั้งใจเอาสีดำมา
สวัสดีจ้าผู้ใหญ่บ้านคนรอ
ใส่ของคาเฟ่
สีขาวยังไม่ได้ซัก
ยืมซื้อพี่หนุ่มมากเลย นาที
ของพี่หนุ่มต้องไล่ตาราง
จ้า หลักฐานชัดเจนมากเลย
ความสุขจงมีแก่เจ้า
เอานี่ขึ้นนะ
เลยครับ
เออ ไม่เห็น ไม่ร้อนหรอก
จิตใจของขาวสะอาดบริสุทธิ์ก็พ่อละลายเอ้ย
เรื่องอยู่บ้าน
ฟินครับกับหน้าคนที่ฟินมากตอนนี้
โอ้กำลังแงนกองไป ตีนสิ ไล่เขา โอ้ยผู้ขายเลยบาป ปาดลายมือเลย สุดยอดเลย มาเด้อครับพี่น้องบริจาคน้ำมนต์บานี้
ซอยจิตรคามเด้อ FC ถามหาเยอะมากว่าอยู่ที่ไหน
สยินตะคาม
ช่างคุณรอไหนง่ายๆเลย
สารพัดสร้างครับตีกัน
ทางกล
ช่างกล
แต่ภาษาเยอะไปอีก
ถ้าเพิ่นจะว่าอย่างนั้น
เหรอ
เราไม่เคยกิน คนไหนมันจะพา ขอให้เป็นเรื่องเด้อ
เฮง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 เด้อ กิจการรุ่งเรืองปังๆครับ สาธุสาธุสาธุ พรุ่งนี้กลับบึงการแวะมาอุดหนุนนะคะครับผม
มาเหรอเนี่ย ไอ้ผู้ไปร้านเข้ามากินแล้วก็จานนะจ๊ะ ยำเลยเลย
สาธุรับน้ำมนต์กันครับผม
อุ้ย
เราจะไม่มีดราม่านะครับวันนี้เราจะมีความสุข
มีดราม่าเหรอ
ไม่ บอกไว้ ขันน้ำมนต์เดี๋ยวยังเบิ้งนะครับน้องบอก รับน้ำมนต์น้ำกันครับพี่น้อง อย่าห้องอย่าห้อง อย่าห้อง ขอเห็นไหมครับผม
ฉันบอก โอเคไป
ทางเทิง
แฟนแนวไหนครับ ซีซั่นขึ้นไหมบ้าง
ขึ้นบ่ เพิ่นว่าอยากเห็นขันน้ำมนต์พะนะให้เพิ่นเบิ่งบ่นี่ มีบ่
พี่น้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เลยนะกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ร้านยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ยัง ไม่เรียบร้อยน่าจะวันนี้แหละครับ
นี่ชั้นนี้คือ number one มาก
ชั้นนี้คือสวยมาก
ปัดเอียไหม ขนลุกเลย
ถึงว่ามีที่ดาดฟ้าห้อง
ขึ้นชมครับขึ้นชมครับ
จะได้ซักซีทุกมอง ทุกชั้น นัตตี้ขึ้นไปเปิดประตูข้างบนไหมลง ปลอดภัยทุกชั้นเลยอันนี้
เฮงเฮงครับสาธุครับกดไลค์กดแชร์ใช้กันครับพี่น้องอยู่ไส้อันจิตบ่ครับจิตตคามบ่ จินตคาม ไส้จินตคามนะครับเนาะผม
จินแม่จินตนาการสิแม่เป็น
ชอยพะนะซอยจินตคามครับผม ใครมีบอไทยบ่ค่อยถ่องเด้อครับผม บรรยากาศว้าวตึก
กดไปไหนเป็นยังไงครับข้างล่าง แต่ข้างล่างก็ได้ FC ว่าไงเป็น
นี่รวยๆเฮงๆครับ FC ครับ อวยพรให้ ใครคันมีบัวมีเหล็กบ่
เปิดร้านวันแรกจ้า พรุ่งนี้ด้วยจ้า บันไดต้องมาขัดเลย
มือแรงนี่แหละ
หน้าที่เปิดแอร์ที่ตรงไหน
อุ๊ยอะไรนั่นมีเครื่องเสียง
เปิดแอร์ไว้ไหนเด้อ อยู่ข้างล่างมั้งเป็นอย่างนี้แอร์ต้องอยู่ข้างล่างมั้ง
เรียกกันไม่บอก
นี่อันนี้ง่ามเมี่ยงพี่น้องเบิ่งครับ ผู้ใด อยากมาร่องกะมาได้ครับผมซอยจินตคามครับผม มองจอดรถก็ตามสะดวกเลยครับผม ที่จอดรถตามสะดวก
ไปแน่ไปแน่ไปแน่
นะบอกเด้อ
ไปไหนสาวๆลูก
ไม่ครับ ปาด บาร์สาว
ออกมากเลยนะ
ใครเห็น ใครเห็นบรรยากาศที่สวยที่สุด
อร่อยมาก อันนี้อร่อย
ๆชิมหน่อย อะไรนี่
บลูเบอร์รี่มั้ง
แซ่บ
อร่อยมาก
อันนี้ก็ดีโฮมเผาครับผม อันนี้จะเกี่ยวในข้อเหียงเรา
เดินค่ะ
เออเอานี่ก็ได้ ข้องไปล่ะ
ของเราชิมมาซื้อ
หลอดฉัน
มอออกเก้า
ผู้ใดชิม
ทำชิมไปเฉย
โห เฮงๆปังๆนะครับ มาเปิดที่ขอนแก่นบ้างจ้า ลอยๆเฮงๆลอยๆเฮงๆครับผม อย่าเพิ่งผูก หางานอย่าเพิ่งผูก เปิดถึงตอนเย็นชั้นดาดฟ้าไปจิบได้เลยใช่ครับ เปิดถึงตอนเย็นชั้นดาดฟ้าไปนั่งจิบได้เลยบรรยากาศดีใช่ครับ จิบกาแฟครับผม มาแบบเคาน์เตอร์อ้วนรัวมากครับตอนนี้ ผมกำลังอีซิม ใช่ครับร้านนี้อยู่แล้ว
เขาจะผูก
เนี่ยแสบๆพี่น้อง หลายแนวแห้งครับต้อง
อะไรตัวไหน
ขนมไม่ลง อะไรนะ
ยินดีด้วยนะครับขอให้ใครได้ดีนะครับ ครับผมเฮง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 ครับ
อะไรนะได้แล้วล่าสุด ที่ไหนไม่ขายบ้าง
ทำ
จะไหวแล้วครับ
สมควรไหมมันโดนแล้ว
ต้องภาษาวันเลย
พอรอด พอรอดเมนู อาด
เออ ไม่นก
ผู้แขนคู่บ่าวสาวบอก
พัดกองเชียร์ แม่นกสวยมากวันนี้ครับคุณพ่อคุณแม่น่ารักมากๆใช่ครับ
เอาฟันถุงเด้อฟันถุง
ขวัญถุง เงินขวัญถุงพี่น้องเงินขวัญถุง เจริญเจริญ
ได้ เอาคุณยายฟันถุง
เอาไม่ยันวดเปิดไม่ยันมาแม่ไม่ยันวดผ่านแล้วเลย
อันนี้นวล มันขึ้นลูกแล้วเนี่ย ยายนวดลูกปากยางแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปฏิไปไหนปฏิบ้านไหน
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ครับ
อันเก่าเลยดิ
ป้าดคือเรียนเร็วให้ เฮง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 พี่น้อง หนึ่งสองสาม ครับผม
จากมาเอาดนตรีอ๋อดนตรีสด เขาบอกให้เปิดซาวด์เขาดนตรีสดไปเลย
แล้วนกต่อไปแล้วก็ย้ายน้ำแม่ได้ที่ข้านเป็นเพื่อนกับ
หนึ่ง ยิ้มครับหนึ่งสองสาม
เอาล่ะย้ายต่อไปไปแค่นี้นะ
ครับ
ไปต่อไปนก จะได้ไม่โดน
หนึ่งสองสาม ของสวยสวย ครับผมน่ารักครับคุณยาบาลเจ้า ขอให้ได้กลับคืนร้อยเท่าพันเท่านะครับ มึงแท่งนี้พี่น้อง บรรยากาศดีมาก เอ้าเพิ่นสั่งแล้วบ่ เจ๊สั่งแล้วบ่ ปาดมันชอบฝรั่งนะนี่ พี่หนุ่มสามแก้วแล้ว เบนรักพี่หนุ่ม มีน้ำเปล่านี่น้ำ แก้ว ขอแก้วเปล่าเนี่ย
อย่าว่าเว้าเรื่องนี้ ไปบอกส่วนตัวอยู่ว่า นั่นล่ะไปถามส่วนตัวเพิ่นอย่าว่าเว้าเรื่องนี้
ใช่ครับ แม่
มาชื่อนี่
เทไหมลูก
เปตานังอุปกัปปติอิตังปฏิตัง สุปเมวสมิจตุสัพเพปุเรตุสังกปาจันโทปนาลโส ยะถามณิโชติรโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตววันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภะวิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุขีภวันตุเต
สาธุ
ใส่ต้นไม้คุณละ เทใส่ต้นไม้ลงแก้วนะ
บอกเลยเนี่ยให้เจ้ากรรมนายเวรมารับเอา เป็นกุศล
พี่น้องคนไหนไม่เป็นเลยไปซื้ออะไรเนี่ย
ยินดีน้ำครับผมเยี่ยมครับ
ป้ากระยางเลยใช่ไหม
เฮงๆปังๆเพิ่นบ้านนี่เมียนแล้วครับผม
ปล่อยก็แล้วให้เยอะหน่อยเยอะหน่อยแล้วเดี๋ยวได้
อาร์ตชีสันแล้วหอมห่วยๆเลยกินว่าเป็น ไม่กินผลไม้ไม่เป็น แล้วลิง แห่งบัก ลิงแห่งบักซิดายินดี ด้วย ครับให้กิจการรุ่งเรืองจ้าเก่งมากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ครับ
เอามึงเนี่ยหันหน้าทั้งนี้ เอาสวย
เห็นแล้วดีใจแทนครอบครัวน้องบิ๊กเป็นคนจิตใจประเสริฐมากค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน มาเด้อครับพี่น้องมืออื่น อันนี้สำหรับผู้ใดทำขันน้ำมนต์